เราก็ติดตามเวทีแบบนางงามมาแต่ไหนแต่ไรเราก็ชอบรู้สึกว่าผู้หญิงเราไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว ผู้หญิงเรามีความสามารถมีสมองมีความฉลาดแล้วก็เหมือนเรามีพลังที่เราจะทำอะไรหลายอย่างเหมือนแบบเป็นกระบอกเสียงอะไรเนี้ยเพื่อสังคมเพื่อแบบทุกคนบนโลกใบนี้เลยให้ครอบครัวเห็นให้ลูกเห็นเลยนะก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่มาอยู่ในจุดนี้ได้เขาก็ happy บอกมามีสวยแบบถึงมามีไม่ได้มงแต่มามีก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนอธิบายให้เขาฟังด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะคนโตจะเข้าใจหน่อยแต่คนเล็กก็จะเป็น feel แบบแม่เป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณของหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคำที่แบบว่าแบบ อายุก็มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกก็มีและอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เราเหมือนเราก็ต้องฝ่าฟันคำสบประมาทเหล่านั้นแล้วก็มายืนอยู่จุดนี้ได้อะไร
เป็นนางงามค่ะซาร่ามันคือ passion ยังไงบ้างกับเรื่องนี้เอง
ก็เหมือนเราก็ติดตามเวทีแบบนางงามมาแต่ไหนแต่ไรเราก็ชอบรู้สึกว่าผู้หญิงเราไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวผู้หญิงเรามีความสามารถมีสมองมีความฉลาดแล้วก็เหมือนเรามีพลังที่เราจะทำอะไรหลายอย่างเหมือนแบบเป็นกระบอกเสียงอะไรเนี้ยเพื่อสังคมเพื่อแบบทุกคนบนโลกใบนี้อะไรเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังหญิงมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยากจะขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วก็ชายบ้างเหมือนกับผู้หญิงสวยๆทุกคนอะไรเนี้ยค่ะ
ทำให้ลูกเห็นด้วย
ค่ะใช่ๆเป็นส่วนหนึ่งก็ที่ทำให้เราให้ครอบครัวเห็นให้ลูกเห็นเลยนะก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่มาอยู่ในจุดนี้ได้
ตอนตัดสินใจตอนแรกบอกลูกยังไงบ้างอะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปเอามงให้ด้วยความมันสุดมันในตองอู
เออแล้วเขาเข้าใจไหมว่านางงามคืออะไรอะไรแบบเนี้ย
ก็เข้าใจนะเข้าใจเหมือนแบบว่าเราก็เหมือนอธิบายให้เขาฟังด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะคนโตจะเข้าใจหน่อยแต่คนเล็กก็จะเป็น feel แบบแม่เป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วตอนที่เขาเห็นเราบนเวทีอะเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ happy บอกมามีสวยแบบถึงมามีไม่ได้มงแต่มามีก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซาร่าต้องก้าวข้ามผ่านอะไรบ้างกับการขึ้นประกวดในครั้งนี้
อาจจะเป็นคำสบประมาทของหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคำที่แบบว่าแบบ อายุก็มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกก็มีและอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เราเหมือนเราก็ต้องฝ่าฟันคำสบประมาทเหล่านั้นแล้วก็มายืนอยู่จุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันทำให้อนาคตต่อไป passion การเป็นนางงามมันยังคงเกิดขึ้นต่อไปไหมอะล่ะ
ปีหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอน <laughs> จริงๆเหมือนปีนี้มีตอนแรกว่าจะไปต่อแต่ด้วยความที่เหมือนแบบว่าระยะ
หรอ
timing มันไม่ทันด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเหมือนแบบเราขอเวลาปีนึงไปฝึกฝนให้เราพร้อมกว่านี้ด้วยเนี่ยค่ะก็รอปีหน้าดูค่ะ
อะไรทำให้รู้สึกสนุก
เหมือนแบบพอเราได้เข้าไปกองเราได้พัฒนาตัวเองเราได้เห็นตัวเองอีกมุมมองนึงอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันก็ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนได้ประสบการณ์อะไรดีๆขึ้นเยอะขึ้นเลยค่ะ
นั่นคือตัวอย่างของคนที่ไม่หยุดทำตามความฝันแม้ว่าจะผ่านอะไรมาแล้วในชีวิตก็ตาม
ผู้หญิงเราต้องมีฝันเราฝันไปเรื่อยๆเราก็กล้าลุกขึ้นมาทำตามความฝันไม่ว่าเราจะฝันเป็นอะไรนะคะแค่เราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเราก็ลองทำอะไรนะคะสุดท้ายแล้วผลมันจะออกมาแพ้หรือชนะเนี่ยอย่างน้อยเราก็เหมือนแบบได้ทำตามความฝันเราแล้วอะไรเนี่ยค่ะ
ทั้งที่ ที่ผ่านมาเราก็พยายามลุกขึ้นมาหลายครั้งเหมือนกันมันล้มมาหลายครั้งอะล่ะ
ใช่ๆๆชีวิตเราเป็นลมแต่ว่าเหมือนเรามีคติประจำใจอะไม่ว่าเราจะล้มสักกี่ครั้งอะสิ่งที่ทำให้เราแบบแข็งแกร่งและสวยงามที่สุดก็คือการที่เราลุกขึ้นมาทุกครั้งที่เราล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเป็นผู้หญิงที่เราก็ต้องมีหน้าที่ข้างหลังอีกเยอะเลยเหมือนกัน
ค่ะ
ยากไหมคะกับการที่จะออกมาทำตามความฝันของเราให้มันไปต่อไปได้
เขาเรียกว่าเราต้องสู้กับตัวเองชนะที่ใจตัวเองมันเหมือนการที่ฟังเสียงรอบข้างหรือรับฟังอะไรมากๆอะมันเหมือนเราต้องฟังเสียงใจตัวเองแล้วเราก็กล้าที่จะสู้ตัวเองเมื่อไหร่ที่เราก้าวความรู้สึกที่เราสู้กับตัวเองได้แล้วมันไม่มีอะไรที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับหน้าที่แม่ล่ะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะลูกๆก็โตกันแล้ว
<laughs> ก็ถามว่ามันยังเหนื่อยอยู่ไหมมันก็เหนื่อยแต่มันก็มีความสุขอะไรเนี้ยค่ะแบบว่าสู้ชนกับลูกบ้างวันนี้ทุกข์บ้างสุขบ้างอะไรเนี้ยก็เป็นใช่ก็เป็นชีวิตของมนุษย์แม่ที่ต้องเจอกันอยู่เรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะ
เออ สู้ชนกับลูก ด้วยความที่เขาก็พูดเก่งเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองเริ่มอะไรอย่างเงี้ยการสอนของเราล่ะมันจะต้องเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
โอ้ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะไปตามช่วงวัยด้วยแล้วก็ไม่ได้แปลว่าวัยเท่านี้หรือแบบตอนที่ลูกคนโตเป็นอย่างนี้แล้วคนเล็กจะเป็นอย่างเนี้ยมันก็เหมือนเด็กแต่ละคนก็มันก็แตกต่างในความเป็นตัวตนเขาบุคลิกเขาอันเนี้ยค่ะเหมือนเราก็มันเขาเรียกอะไรมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะเหมือนเราก็เรียนรู้กับลูกเราไปเรื่อยๆบางวันมันก็อาจจะไม่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เริ่มใหม่อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
เหมือนสิ่งเร้าแล้วนะเพราะว่าทุกวันนี้เองรอบตัวเด็กๆมันมีหลายอย่างที่แบบล่อตาล่อใจเขาให้เขาแบบไปอยู่ในนั้นอะไรแบบเนี้ย
อุ๊ยเราเป็นแม่ที่ค่อนข้าง
ดูแลยังไง
strict เรื่องอะไรพวกนี้
เออ
ค่อนข้างอยู่ในกรอบไม่ค่อยมีสิ่งเร้าได้มากระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบว่าจะจำกัดในการดูทีวีหรือแบบว่าเรื่องของ iPad จะมีแบบว่าวันหนึ่งได้กี่ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เราก็ควบคุมทุกอย่างที่มันอยู่ในนั้นด้วยก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้ตั้งแต่แรกๆอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
กี่ชั่วโมงอะล่าต่อวัน
วันหนึ่งให้แค่ชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเหมือนเขาเพิ่งมามีตอนโตด้วยมันเริ่มต้นจากมีตอนที่สมัยโควิดดีกว่าเหมือนต้องเรียนออนไลน์แล้วก็เลยเริ่มซื้อ
อ่า อ่าฮะ
iPad ให้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ่า แล้วเขางอแงไหมกับพอเราเอาออกอ่ะหมดเวลาแล้วลูก
ไม่งอแงมันเหมือนมีเราดุไง
ดู
เราเป็นคนมีวินัยกับลูกตั้งแต่แรกลูกคือชินเข้าใจถ้าแม่คือ no ก็คือ
อ่า
no ก็โชคดีที่เหมือนแบบว่าลูกเลี้ยงง่ายด้วยแหละ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างฟังเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้
เขากลัวเรา
กลัว <laughs> ก็กลัวแหละแม่ดุ
กลัวเลย จริงเหรอแล้วเป็นสายตามใจด้วยไหมจริงๆแล้วอะ
อืมไม่ค่อยตามใจนะคะเรามีเหตุมีผลอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเขาค่อนข้างจะมีวินัยเพราะเหมือนเราว่าปลูกฝังวินัยกับแบบระบบการเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเหมือนก็ชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาที่เหลือให้เขาไปทำอะไรอะนะ
หมายถึงยังไงคะ
หลังจากที่เขาเล่นโทรศัพท์แล้วเล่น iPad แล้วให้เขาไปทำอะไร
เขาก็จะมีกิจกรรมที่แบบว่าเรียนเสริมต่างๆ แล้วก็บ้านจะมีบริเวณอะไรแบบเนี้ยเขาก็เล่นบอลเล่นบาสเล่นน้ำบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะมีกิจกรรมให้เขาตลอดเวลาบางทีก็นั่งเล่นกับแม่ เกมพวกเกมต่อเกมอะไรอย่างเงี้ยเลโก้เสริมพัฒนาการใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะเสริมพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ย เขาเข้าใจไหมว่าทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ต่อแม่เพราะว่าในเมื่อเพื่อนๆบางคนก็เล่นกันได้นะ
อืมเขาก็เคยมีถามเขาก็มีถามว่าทำไมคนอื่นก็บอกก็บ้านเราสอนแบบนี้ลูกแค่นั้นเองอะไรเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้อะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ แล้วมัน
ว่าเราก็เหมือนเราก็บอกว่าเหมือนแบบว่าเราก็มีวินัยแบบถ้าแม็กโตขึ้นแบบนี้แม่ก็จะเพิ่มชั่วโมงเท่านี้หรือถ้าแม็กเป็นเด็กดีหรือถ้าแม็กทำการบ้านเสร็จอะก็จะมีรางวัลตบบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าแบบเบสวินัยของเราก็คือแบบว่าเต็มที่วันหนึ่งห้ามเกิน2 ชั่วโมงอะไรเนี้ยค่ะ
ต่อรองเขา
ค่ะ
อ่าฮะซึ่งพอผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเวลาที่เราเลี้ยงลูกในรูปแบบนี้ของเรา
ก็เขาก็มีวินัยเราก็เชื่อฟังไม่มีปัญหาก็จะเป็นสิ่งที่เวลาเราไปเจอเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนก็ถามเธอเลี้ยงลูกยังไงเหรอทำไมเขาถึงแบบว่าเหมือนแบบไม่งอแงที่จะขอ iPad ต่อมันเป็นสิ่งที่มันต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเลยนะถ้าตอนเล็กๆเราแบบ spoil เขาแล้วมาหักดิบตอนโตมันก็อาจจะยากหน่อยอะไรนะคะ
ถ้าได้พูดถึงแม่ๆที่หลายๆคนเองก็เหนื่อยแล้วก็ต่อสู้กับหลายๆอย่างเหมือนกันอยากเป็นกำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็อยากเป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นแม่ที่อยู่เป็นครอบครัวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วความเป็นแม่มันก็ต้องเหนื่อยแต่มันเป็นเหนื่อยที่มีความสุขก็เป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนนะคะขอให้ ลูกน่ารักไม่ดื้อด้วยละกันนะคะ <laughs> จะได้เลี้ยงลูกแบบว่าอารมณ์ดีอัธยาศัยดีค่ะ
อ่า ดุบ้างก็ได้บางคนแบบตามใจมากจนแบบเออ
จริงจริงดุบ้างก็ได้ค่ะ spoil มากเกินไปลูกก็จะดื้อจริงๆนะคะก็แบบว่าต้องแข็งใจนิดนึงนะคะเพื่อวินัยของลูกค่ะ
เออเออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ